สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เจ้านายจะมารีวิวนี่ปืนยอดสวน
ปืนเหลือ
ปืน nerf เหรอคะลูก
ปืนยอดสวน
ปืน nerf อ่ะ เดี๋ยวแกะกันนะ ป๊าป๊าช่วยลูกหน่อย อันนี้เป็นอะไรของทีมอเวนเจอร์นะคะ อันนี้เป็นฮัก มือฮักนะคะ นี่อ่ะป๊าป๊าแกะให้ดูหน่อย
อันอื่นเป็นดัตตันบิตา
อ๋อมันอันเนี้ยในชุดเนี้ยนะคะ คือเป็นชุดพิเศษที่สามารถเอามาต่อกันได้ Nerf Gear นะคะ นี่
ฮู ฮู
เป็นแบบนี้นะคะ เจ้านายมีตัวกัปตันอเมริกาอันนี้แล้วใช่ไหม
ใช่
เราก็ทุกส่วน
เอา
ทุกรุ่นเนี่ยเขาสามารถมาประกอบกันเป็นปืนแบบนี้ได้นะคะ
ได้
โดยที่จะประกอบอันไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมป๊า ไม่จำเป็นจะต้องเรียงแบบนี้นะ
ใช่
ตามที่เราชอบ
แล้วแต่เราคิดเอง ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่นะคะ เจ้านายมีอันนี้แล้วอันแรก แล้วก็อันนี้ แกะแล้วนะคะ อันนี้มันจะ มีเชือกรัดมา
ไม่ใช่แบบนี้
ต้องให้ผู้ปกครองแกะให้นะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวนิดนึง มีอะไรบ้างคะ ดูนะ ตัวนี้ต้องใช้ลูกกระสุนของ Nerf นะ
เอา
ถ้าเป็นคอลเลกชันเนี้ยเขาจะมีลูกสีเขียวให้จะได้เข้ากับ ตัวนี้
เอาฟ้ามันต้องจับอ่ะมันต้องจับอีก เขาบอกว่าไม่ต้องจับต้องจับอีกอ่ะ
ป๊าแกะลูกกระสุนหน่อย
เอาไปจอดกันที่บ้านได้
ค่ะ
นะเพื่อนเพื่อน
เก็บลูกก่อนป๊าเก็บลูก อันนี้นะคะ นี่จะเป็นรูปแบบนี้ เขาจะมีคู่มือบอกมานะคะ เดี๋ยวให้ป๊าทำให้ดู
จะมาไปต่อปืนดันครับ
ได้ครับนี่ข้างบนใช่ไหม อันนี้ อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้ลงล็อกก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งดันลูก
หมุนให้ลงล็อกนะคะ
ข้างๆครับ
แล้วอันนี้จะใส่ตรงไหน
ข้างๆครับ ข้างๆเพราะข้างบนจะได้กดไว้ยิงได้ถ้าเราใส่ข้างบนมันจะกดไม่ได้ไง
อ๋อใช่ ใส่ลูกยังไงคะ อ๋อแล้วไว้เลงใช่ไหมคะอ๋อเป็นตัวเลง
ใส่ลูก ไว้เลง ลูกก็มี3ลูกนะใส่ได้ทีละลูกก็คือใส่ตรงนี้เสียบเข้าไป
เขาให้เล่น
แล้วดึงยังไงครับดึงลูกก่อน
ชักลูกกระสุนก่อน
ใช้ลูกกระสุนดึงลูกกระสุนดึงนี่ลูกกระสุนเนี่ย
อ้าวลูกจะสุดหรอ
ดังแก๊กแล้วก็พร้อมยิงละแค่นี้ ยิงนะนี่เพื่อนๆก็บอกเพื่อนๆก่อนกดบนนี้ครับยิงลูกกระสุนกดข้างบ อยู่ตรงนี้ยังยิงไปนู่นเลย ตุ้ม
เอา ไปเด็ดมาที่เดิม
เขามีลูกกระสุนมาให้
แค่นี้ 3 ลูก
3 ลูก
ลองยิงไหมยิงให้เพื่อนๆดูใหม่เสียบไว้ตรงกลางนะ ยิง ได้ นี่
ยิงมาที่กล่องฮาร์วีก็ได้เพื่อนๆจะได้เห็น
มา
ยิงมาที่กล่องฮาร์วีลูก
อันนี้เขามีที่ไว้ให้จับ มีที่ไว้ให้จับปืนด้ามมือจับ ยิงกล่องเลยยิงกล่องยิงกล่อง ข้างบนยิง
นี่คือวิธีการเอาออกนะคะ ยกล่าง
ไม่ฮะ
ตัวนี้สามารถจะอยู่บนนี้ก็ได้หรืออยู่ข้างๆก็ได้นะคะ
ใช่ต่อข้างบนก็ได้นี่
เอาข้างบน
ข้างบนก็ได้
แค่นี้แค่นี้
แล้วก็
จะมี4 ชิ้น
ป้าต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหยิงไปโน่น
เจ้านายลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ให้เจ้านายด้วยนะ
กด
กดสับ
อย่า
ไคร
subscribe
ลืมกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย